ดกเยอะมากคุณผู้ชม
โอ้โห
เห็นไหม ข้างบนนี่คือพวงใหญ่มาก
เต็มต้นเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวชิมตัวไหนก่อน
ผมชิมตรงนี้ก่อนเลย
อ๋อลองชิมก่อนยังไม่เก็บใช่ไหม
จะไม่เก็บครับผมเพื่อแบบว่า
อ๋อชิมลูกเขียวเลยนะ
ผมกลัวมาแบบชิมมา
<laughs> นนชิมลูกเขียวมันก็เปรี้ยวดิ
ฮะ เอาเหรอ
เออ
มันต้องชิมลูกเหลืองใช่ไหม
เนี่ย ต้องเหลืองๆเงี้ยเนี่ย
ไม่เป็นไรผมชิมลูกนี้ก่อน
นี่คุณผู้ชมอย่างเหลืองเลยครับผมเนี่ยแต่นน จัดลูกเขียวกันเลยมันก็เปรี้ยวสิ
อ๋อเปรี้ยวๆดีชอบ
เออ อือห
อืมื
อ
อืมมันหวานนะ
ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันครับ
ขึ้นตามผมไหมเนี่ย
ขึ้นตามเลยพี่ขึ้นตาม อย่าให้ สองแก่นมันโผล่มาเด้อ
ฮะ
ฮะ
แก่นอะไรเนาะ
แก่นลองกองอ่ะ
มันไม่ใช่แก่นลองกองหรอ
<laughs> ระวังกิ่งหักด้วยนะครับแหม
มันไม่เหนียวมันกิ่งมะม่วง ไอ้กิ่งอันนั้นกิ่งมะขาม โอ้พี่เกม
ดกไหมข้างบนอ่ะ
ดกมาก
เรา ผมเนี่ยขึ้นไปนะคุณ
พวงเบลเลอร์เลยครับผม
มันไม่สูงเท่าไหร่หรอกขึ้นง่าย นี่
แอบผมหากิ่ง
อึ๊บ โอ้โห
นี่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 
ใช่ใช่
ทางนี้แบบพวงใหญ่มาก
อึ๊บเดี๋ยวผมปีนมาฝั่งนี้ก่อน
เอเวนเจอร์มากเลยอะ
ไหนนนท์ ความขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์มีอะไรบ้าง
ไอเมืองลังสาดหวาน
อ่าอ่า
บ้านพญาพิชัยดาบหัก
ทำไมมาข้ามช็อตอย่างนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยว อะไรนะผมลืมอีกแล้วอ่ะ
เหล็กน้ำพีหรือเรื่อง
เหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลังสาดหวาน
เออ
บ้านพญาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก
อืม
อืม
อันนี้คือลองกองเรื่องศาสตร์
แป๊บนึง
อันนี้ลองกองเรื่องศาสตร์
ลองกองครับผม ลังสาดเหมือนยางมันเยอะกว่าไหม
อ่าเอาลองชิมลองชิมโอ้โห คุณผู้ชมพวงใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้พวกนี้จะกับองุ่นเลย
นี่ ใช่แล้ว
นี
เริ่ม่สุกแล้วครับผมไหนดูเนื้อสิ
เนื้อดีมาก
เนื้อแบบ ถ้าเนื้อขุ่นๆมันจะหวานมากเลย
ใช่พี่เกมได้ใส่ปุ๋ยไหมเนี่ย
ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ
อ๋อ
<laughs>
อือ
เป็นไงหวานยัง
โอ้สุกแล้วหวานหวาน
หวานแล้วเนาะเออมันก็เริ่มขุ่นแล้วนะเนื้อ
อืมคุณเนาะ
ต้องเอาที่มันเหลืองๆอ่ะโอ้ย
<laughs> เหมือนข้างบนมันโดนแดดไหมพี่เกมมันเลยสุกก่อนพวก
ไม่รู้สิ มาครับคุณผู้ชมมาลองชิมด้วยกันครับผม อันนี้คือปลอดสารเคมีนะครับผมไม่ได้ใส่สารเคมีไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับผมตามธรรมชาติเลยนะครับ
อืม ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้วเพื่อสุขภาพของเรานะครับผมเราเก็บไว้กินเองนะครับผม ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ นี่
ปีหนึ่งนี่ได้กินเยอะมากเลยนะข้างบ้าน
อืม
ผลไม้ข้างบ้านพี่เกมเนี่ย
ต้นหน้าบ้านก็มีอีกต้นหนึ่งนะอันนั้นก็หวานต้นนั้นอะ
ใช่ มีทั้งมะม่วงหาว ทั้งไอ้
อยากหลับเหรอมะม่วงอยากหลับ
ฮะ
มะม่วงอยากหลับเหรอหาว
มะม่วงเปรี้ยว <laughs> มะม่วงหาว
<laughs>
เยอะมากของกินอ่ะ นี่
ดูเนื้อสิ เม็ดใหญ่ไหม
เม็ดใหญ่อยู่แต่ก็หวาน
เหรอ
เนื้อมันเยอะดีผมชอบ
เม็ดหรือเนื้อ เม็ดหรือเนื้อ อ๋อมันจะมีเม็ดนะ
เม็ด
ลองกองอ่ะมันจะมีเม็ดใหญ่อยู่หนึ่งเม็ดปกติอ่ะ
เม็ดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
แต่ลูกเล็กอ่ะมันพี่ว่ามันเม็ดไม่ค่อยใหญ่นะเม็ดเห็นไหมมันเล็กนิดเดียว
นิดเดียวเองใช่
ถ้ามีสักยี่สิบสามสิบต้นนะคุณผู้ชมพอแบ่งให้กับคุณผู้ชมนี่ผมจะส่งให้กับคุณผู้ชมได้ลองชิมเลยนะเนี่ย
โอ้นี่ต้นเดียวนี่ก็หลายกิโลแล้วนะ
พอดีมันมีต้นเดียวไงคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ต้นเดียว เก็บไว้กิน โดยไม่ต้องซื้อหาที่อื่นมากินนะครับผม แล้วก็นี่แหละ
ดูพวงนี้เหลืองมากเลย
ผลไม้ข้างบ้านเราปลูก อะไรไว้เราก็ได้กินนะครับ
เอาไปยำมันพี่กันเปรี้ยวๆเอาไปยำ
ฮะ คุณลองชิมพวงใหญ่พวงใหญ่นี่ พี่ว่าหวานเนี่ยพวงเนี้ยเนี่ย
ฮะอืม
เนี่ยข้างหน้าพี่เนี่ยพวงใหญ่เนอะ
อืม
อืม
โอ้โหเนื้อ
อืมเนื้อขุ่นๆแบบนี้นะหวานแน่นอน
อืมอู้หวาน
หวาน
อืมผิดกันกับอันข้างล่างเลย ข้างล่างเปรี้ยว อืม
แซ่บครับ
อร่อยเลย
ของฟรี
แน่นอนข้างบ้าน
<laughs> ตัวทางบ้าน
โอ้ท่าถ่ายพี่เกมเท่มากเลย
วันนี้ก็เลยมาถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับผมพอดีมีผลไม้ข้างบ้านมาสุกเนาะแล้วก็มันเป็นลองกองนะครับแล้วก็มันเป็นของที่ขึ้นชื่อของอุตรดิตถ์นะครับผมงานลองศาสตร์ก็ วันที่อะไรนะกลางเดือนนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็กลางเดือนนี้
เออผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์เรานะครับผมก็เป็นลองกองลังสาดลังสาดหวานนะครับผมแล้วก็ทุเรียนหลงลับแลหลินลับแลนะครับ อืม วันนี้ก็เลยแบบมันเริ่มสุกแล้วก็เลยให้นนท์ขึ้นมาลองชิมนะครับก็เลยถ่ายให้คุณผู้ชมดูด้วยนะครับ
โอ้ยผมกินจนอิ่มเลยได้นะเนี่ย
อืม นั่นก็เป็นผลไม้ที่เราปลูกไว้ข้างบ้านไม่ว่าจะเป็นน้อยนานะครับผมน้อยนาอยู่ข้างล่างนะครับมะม่วงอะไรอยากอยากจะกินเราก็ปลูกไว้นะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นลองกองที่ปลูกไว้สองต้นหน้าบ้านอีกต้นหนึ่งก็เป็นต้นเล็กๆนะครับผมก็เป็นลูกแล้ว
เยอะสุด เยอะสุดน่าจะเป็นมะขามนะพี่เกม
มะขามนี่เป็นมะขามไอ้ฝักใหญ่นะคุณผู้ชมฝั่งนี้ เราก็แกะนะครับผมแกะเม็ด มันเป็นมะขามยักษ์อ่ะ
อู้วันนั้นได้กี่กิโลนะ
อืม ต้นมะขามนี่จะรอบรอบที่เลยนะครับ ก็จะปลูกไว้ แกะเม็ด ก็เอาเนื้อแหละ เขาก็จะเอาเนื้อไปต้มยำทำแกงเนาะ
เอาใส่แกงมันจะอร่อยมาก
อืม นี่ก็เป็นผลไม้ที่เราปลูกไปก็ได้กินแม่นะแม่ชอบปลูกผลไม้
นี่คุณผู้ชม
อืม
เนื้อเนื้อใสมาก
โอ้ ยิ่งขุ่นยิ่งหวานไม่ใช่ใสดิเออเนื้อต้องขุ่นขุ่นก็คือแบบมันจะขุ่นๆมันไม่ขาว
เอาเหรอ สีมันจะไม่ใสนะ
อ่านั่นแหละความหวานมันจะเยอะ หากคุณผู้ชมนะครับผมอยู่ใกล้ๆนะครับก็มาเที่ยวที่บ้านได้นะฮะ
อ่ะ
อืม จริงๆก็เดี๋ยวตัดให้ชิม
เดี๋ยว
เลยนะครับผม
ผมทำส้มตำให้กินด้วย
อืมตำอะไรอ่ะ
ตำแบบตำถั่วจะมาอยากกินอ่ะ
ไม่อยากกินตำตำถั่ว
อร่อยนะ
อยากกินตำทะเลนนตำทะเลให้กินอะไรเงี้ยเนาะมันจะได้หรูๆหน่อย
โอ้โหหรูเลยเหรอ
ตำถั่วนี่โอ้โหมัน
เราบ้านๆเราจะเอาอะไรหรูจังอ่ะอืม
เอาเหรอโอเค ไปวันนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรายังไม่เก็บนะคุณผู้ชมรอให้มันหวานกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค
อ่า อาทิตย์สองอาทิตย์เหรอ
่อยมาเก็บอีกทีนึงเนี่ยมันยังเป็นสีเขียวอยู่เลยนี่
อ่า
เห็นไหมมันยังเขียวๆอยู่มันยังไม่เหลืองทั้งหมดพวงนะครับผมรอให้มันเหลือง
ไม่เดี๋ยว
อ่า ฉ่ำๆเดี๋ยวเราค่อยมาตัดกัน
พวกนี้แบบแน่นติดกันมากเลยอะแน่นมาก
ใช่ พี่ยังอยากตัดไปทำบุญที่วัดเลย
อ่า
อืม
โหอร่อยมากเลยเนี่ย
แต่ก็หวานแล้วพี่ชิมก็หวานแล้วบางลูกก็หวานแล้ว มันมันหวานง่ายคุณผู้ชมต้นเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คือปีนขึ้นมาบนมากินข้างบน เพราะว่ามันแบบมีปุ๋ยดีไง
มันเป็นปุ๋ยธรรมชาติ มันเป็นร่องน้ำ
อื้อหือ
แล้วปุ๋ยมันมาแบบ มาแบบธรรมชาติเลยอ่ะ มันหวานง่ายไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรสักอย่างเลย
อ่า
ไปวันนี้ก็ ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันนี้ก็เอาผลไม้ข้างบ้านมาให้คุณผู้ชมดู
อร่อยมากคุณผู้ชม
อืมอร่อย
ผมผมปวดขา